อาหลับตาหลับตา อย่าไปอยากเห็นเกินไปนะจ๊ะ หรือกลัวจะไม่เห็นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราตั้งใจเกินไปแล้วมันจะตึง อย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าไปกลัวว่า เราจะไม่เห็น ทำไม่ได้ หรือทำไม่ทันเนี่ย ถ้าเราไปกลัวไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เราจะนั่งด้วยความอยากเห็นอยากได้ อยากมีอยากเป็น ซึ่งมันไม่ถูกหลักวิชา อย่าไปลุ้นอย่าไปเร่งอย่าไปเพ่งอย่าไปจ้อง ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ ทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ปล่อยวาง ปล่อยวาง ปล่อยแล้วก็วาง ปล่อยจากความคิดคำนึงในเรื่องโลกภายนอก คนสัตว์สิ่งของนะ แล้วก็ค่อยๆวางน้ำหนักใจอย่างนิ่งๆนุ่มๆพอดีพอดี พอปล่อยวาง ในกลางกายมันจะโล่ง ถ้าเราปล่อยวางได้จริงๆนะจ๊ะ มันจะโล่ง ว่าง เหมือนกลางอวกาศ และใจมันก็จะนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ ในกลางที่โล่งว่าง ด้วยใจสบายเบิกบาน ถ้าเราปล่อยวางได้จริงๆนะจ๊ะ ใจไม่ติดอะไรเลยเนี่ย กลางกายเราจะโล่งว่าง ถ้าเราวางใจเป็นนะจ๊ะ มันจะมีอาการอย่างเงี้ยนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆข้างในจะเป็นโพรงกลวงโล่ง ว่าง กว้างกว้าง ขยาย เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆโดยไม่กดดันเลย คือไปเอง ในระดับที่เรา ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ ทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆก็เกิดอาการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ได้เอง โดยไม่กดดันตัวเอง ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่าไปเสียดาย ประสบการณ์ภายใน หรืออารมณ์ที่ดีๆที่เราผ่านมา ถ้าเราเสียดายเดี๋ยวเราจะนั่งด้วยความอยาก อยากที่จะเห็นและดี เหมือนที่เราเคยได้ ซึ่ง มันก็จะทำเราให้เราเกิด การดันลงไป เน้นเค้นภาพอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น อย่าไปอยากเห็นเกินไปนะจ๊ะ หรือกลัวจะไม่เห็นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ แค่ ทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แค่ ทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย ฝึกกันไปอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวบุญเก่าจะได้ช่อง ให้ลูกสมความปรารถนา เหมือนอย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยดีนี่แหละ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลุงเนาะ